เราจะมา test กันนะครับกับพี่หลอมคนนี้นะฮะ แน่นอนว่าดาบมังคุชนั้น frame rate จะไม่สู้กับโล่เล็กของเรานะครับ โล่ parry นะฮะ แต่ว่าก็โอเคนะฮะ ลองมาดูกันนะครับว่าผมจะใช้งานได้ดีแค่ไหน แต่เขาบอกเลยว่าพี่หลอมโดน3ทีนี่ตายเลย ผมจะเก็บพี่หลอมไว้เล่นนะครับ นี่ parry ซ้อมก่อน parry parry มา parry มัม มัม มัมโอ้ยเต็มเต็มมัมมัมโอ้ยเต็มเต็มแมท ตบผมสิฮะมาหัว ผมอีกมือหนึ่งถือดาบแทงนะครับ ปัง ปัง ปังโอ้ยหัวแตกปัง <laughs> มาไอ้น้องปัง อย่าเพิ่งตาย โอ้โห ที่สั้นการุณมันจะแรงไปหรือเปล่า สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะฮะประตูใหญ่ปราสาทเงานั่นเองเดี๋ยวเราจะพาไปเก็บมีดสั้นนะฮะเท่ๆสักอันหนึ่งนะครับ เอาละเราจะมาเริ่มเดินกันเลยนะฮะ ผมบอกเลยว่าฆ่าแม่งหมดแล้วไม่เหลืออะไรเลย เราจะไปกันอย่าง รวดเร็ว มาทางนี้นะครับเดินมาเรื่อยๆนะฮะ ขึ้นมาด้านบน เราก็จะเจอกับห้องที่มีศพผมฆ่ามันหมดแล้วแล้วก็มีศพ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะทำการฆ่าตัวนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวขวานะฮะฆ่าตัวนี้นะครับเราก็ฆ่าตรงนี้นะฮะก็จะมีตัวโหดอยู่2ตัวนะครับนี่ฮะเขี่ยให้ดูมีอัศวินดำนะครับแล้วก็ทำการเก็บเลยฮะ ดาบมังคุชฮะดาบมังคุชฮะ คือดาบมังคุชนะฮะดาบสั้นด้าม ติดด้ามป้องกันมือขนาดใหญ่นะฮะอาวุธสำหรับถือมือซ้ายหากมือขวาถือดาบแทงหรืออาวุธชนิดเดียวกันจะสามารถใช้วิชาดาบคู่ได้อย่างไม่มีใครเหมือนทักษะต่อสู้คือปัดป้องนั่นเองนะฮะ เรามาใส่กันดูสิฮะดาบครุชนะครับ เราจะใส่มือซ้ายนะฮะ มือซ้ายแน่นอนว่าดาบครุชอยู่ที่หมวดมิดสั้นนะครับ นายอยู่ไหนเนี่ยดาบครุชนี่อันนี้นะครับครุช เราก็ดาบแทงใช่ไหมฮะ เขาบอกว่าให้ใส่ดาบแทงเรามาดูกันอะไรแทงได้แทงมันให้หมด ดาบแทงก็ประเภทโรเจียลำเจียกอะไรพวกนี้นะครับ นี่ฮะดาบแทงนะครับ มา ปุ๊บปุ๊บ ได้ไม่เหมือนใครชึบชึบ ถือผิด ชึบชึบชึบว่าชมพทึบพชึบปัดชุ่มพงปัดชุ่มพงปัดชุ่มพงโอ้โหนี่ครับทักษะต่อสู้เขาได้ไม่เหมือนใคร เร็วนะเนี่ย และนี่ก็คือ ดาบนะฮะ ปัดป้อง ปัดป้องแล้วยังแทง โคตรเท่เลยฮะดาบคุชนะครับ มาเก็บกันได้นะฮะ ง่ายๆและเจ๋งด้วยนะครับ